ต่อมาก็ทนายความชื่อดังครับ ทนายความชื่อดังคดีปีที่แล้วก็โดนจับครับ นะ โดนจับ คดียาเสพติด2คดีเนื่องจากว่าทนายความคนนี้ถูกกล่าวหาว่าทนายความดังนะ ถูกกล่าวหาว่าไปทำคดียาเสพติด ไปช่วยเหลือดาราดังคดียาเสพติดแล้วมีการถูกกล่าวหาว่าปลอมเอกสารบันทึกการจับกุมเพื่อช่วยเหลือ จำเลย ในคดียาเสพติดให้ได้รับโทษน้อยลงมีการเบิกความเท็จมีการนำสืบเท็จทนายความคนดัง ถูกศาลจังหวัด มีนบุรีออกหมายจับพร้อมกับทนายความอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น นะเขาเรียกอะไรลูกพี่ของทนายความคนดัง คดีนี้ก็โด่งดังมากครับเพราะว่าใครจะไปคิดโอ้โหทนายความคนนี้เป็นทนายความชื่อดังนะทำคดีดังๆเยอะแยะมากมายสุดท้าย ถูกศาลจังหวัดศาลอาญามีนบุรีออกหมายจับ พร้อมกับลูกพี่ หรือกุนซือตัวเอง2คนโดนศาลออกหมายจับข้อหาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมก็คือบันทึกการจับกุม ช่วยเหลือจำเลยในคดียาเสพติด เบิกความเท็จนำสืบเท็จ ศาลออกหมายจับครับ ผมติดตามข่าวแล้วผมงงโอ้โหคนนี้นี่ทนายคนดีนี่ทนายคนดังคนดี นะเอานะตำรวจนครบาล3ตำรวจสน.บินบุรี นำกำลังไปจับทนายความคนนี้ที่บ้านพักสำนักงานทนายที่ จังหวัดสมุทรสาครโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตเราไม่น่าเชื่อนะใครๆมองว่าโอ้โหคนนี้เป็นคนดี นะครับเป็นคนดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะสุดท้ายเป็นไงโดนศาลออกหมายจับ นะจับตัวมา ที่สถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีส่งศาลตามหมายจับ ก็ ทนายความโดนจับไป2คน ทำคดีเดียวกันก็คือตัวทนายความดังแล้วก็ลูกพี่เขาอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ากุนซือ2คนโดนศาลออกหมายจับ คือปกติแล้วคนเป็นทนายความเนี่ยนะ คนเป็นนักกฎหมายยิ่งถ้าทำมานานเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยโอเคโอกาสที่จะโดนออกหมายจับนี่มันยากนะยกเว้นมันต้องมีพยานหลักฐานมากพอสมควรน่าเชื่อว่า ทนายความเหล่านี้น่าจะได้กระทำความผิดศาลจึงออกหมายจับตามวิอาญามาตรา 66 ก็แสดงว่าพยานหลักฐานมันก็น่าจะมากพอสมควร มีมูลว่ากระทำความผิดจริงข้อหาปลอมเอกสารนำสืบเท็จเบิกความเท็จนายความ2คนโดนศาลออกหมายจับแล้วก็ไปจับถึงสำนักงานเลยที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นข่าวใหญ่โตครับทีวีออกทุกช่องเลย นะครับแต่ทนายความคนนี้ก็ให้การปฏิเสธมาก่อนนะครับว่าเขา นะถูกกลั่นแกล้งบ้างอะไรบ้างนะเขาไม่ได้ทำผิดเขาถูกใส่ร้ายอะไรกว่าไปแต่ศาลออกหมายจับไปแล้วครับ นะผมก็เห็นและตกใจนะครับว่าอาชีพทนายความเนี่ยโอ้โห นะเข้าไปว่าความคดียาเสพติดเนี่ย คือการว่าความเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกครับคดียาเสพติดเพราะคดีอาญา100 คดีคดียาเสพติดสัก70 เรื่องเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีทนายอันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานทั่วโลกแต่การเป็นทนายความนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าทนายความเนี่ยนะฮะจะไปปลอมเอกสารไม่ได้ จะไปนำสืบพยานหลักฐานเท็จไม่ได้จะไปเบิกความเท็จไม่ได้ เขาห้ามนะครับแต่ไปว่าความคดียาเสพติดได้ไม่เป็นไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทนายความคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยศาลก็ออกหมายจับครับ มันจะทำให้ชื่อเสียงเกียรติยศของวิชาชีพทนายความเนี่ยมันจบเลยอ่ะสิ้นเลยมัน นะชื่อเสียงเสียมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ต้องหาคดียาเสพติดเขาจะไปจ้างทนายความเนี่ยก็ปรากฏว่า ทนายความคนนี้โดนศาลออกหมายจับเรื่อง ปลอมบันทึกการจับกุม นะครับเพื่อใช้ในการลดโทษเบิกความเท็จนำสืบเท็จ ผู้ต้องหาคดียาเสพติดก็คงไม่กล้าไปจ้างว่าความ นะหรือแม้กระทั่งคดีความทั่วๆไปเขาก็เริ่มผวา มีการถูกกล่าวหาว่าปลอมเอกสารเบิกความเท็จนำสืบเท็จเนี่ยใครจะไปกล้าจ้างว่าความมันน่ากลัว นะครับสั่นสะเทือนวงการวิชาชีพทนายความเลย นะครับในปี 2563 แต่นะครับหลังจากนั้นถัดมาครับ ศาลจังหวัดสมุทรสาครออกหมายจับทนายความคนดังอีกครับเรื่องเดียวกันครับในคดียาเสพติดเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องใช้เอกสารปลอมนำสืบเท็จเบิกความเท็จอีกครับคดียาเสพติดครับ นะครับ โดนก็ไป2 คดีครับ นะครับเนี่ยในปี 2563 เนี่ยทนายความดังคนนี้ครับชื่อเสียงโอ้โหโด่งดังมากครับ ใครๆรู้จักครับโดนหมายจับเข้าไปอีก1 คดี หลังจากนั้นโดนอีกดอกครับ มีคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษบอกว่าไปรับเงิน 500,000 บาทจากลูกความมีคลิปเสียงครับ บอกเอาเงินไปแล้วก็บอกว่า นะ จะไปแก้ฟ้องของพนักงานอัยการ จะไปแก้ฟ้องของพนักงานอัยการ จากกรรมเดียวเป็น42 กรรมอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมจำได้นะ รับเงินลูกความไป 500,000 ครับบอกจะไปแก้ฟ้องอัยการจากกรรมเดียวเป็น42 กรรมคดี ฉ้อโกง นะครับที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร ปรากฏทำงานไม่สำเร็จ นะทำงานไม่สำเร็จลูกความก็ไปไงโทรศัพท์ไปทวงเงินคืน นะครับก็ต่อรองกันเรื่องเงินคืนว่าจะคืนให้เท่าไหร่จะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับยังได้เงินคืนไม่ครบลูกความอัดเทปไว้ อัดเสียงทางโทรศัพท์มือถือทนายความคนนี้แหละครับ จนมีการ ลูกความคนนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแม่ค้าอาหารทะเลเนี่ยเอามาออกรายการช่อง8ออกรายการนั่นไปร้องเรียนที่เยอะแยะมากมาย นะครับ กว่าจะทวงเงินได้โอ้โหนานครับอันนี้ก็ดีก็โดนร้องมันญาติทนายความคนนี้คนเดิมเลยครับ นะฮะ แล้วก็ถูก กล่าวโทษว่าเป็นคนกลางเรียกรับสินบนตอนนี้คดีอยู่ในชั้นพนักงานอัยการ นะครับ เนี่ยปี 2563 เราไม่น่าเชื่อว่าทนายความเนี่ยนะ จะถูกกล่าวหาว่า เป็นคนกลางวิ่ง เรียกรับสินบนหรือเรียกว่าวิ่งเต้นล้มคดี ไม่น่าเชื่อ นะครับคดีก็อยู่ที่ชั้นอัยการเนี่ยเป็นในรอบปี 2563 แต่ทนายความคนนี้ก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้นะแปลกนะยังมีคนที่ เชื่อเขาอยู่มันก็แปลกอย่าง นี่ก็ทั้งหมดกับ 3-4 คดีเท่าที่ผมทราบเนี่ยทนายความคนนี้ เนี่ยก็ยังอยู่ได้ในสังคมนะ ก็ฝาก ทางพนักงานอัยการนะครับรีบออกคำสั่งทางคดีทนายความคนนี้ เรื่องที่โดนคดีปลอมเอกสารเบิกความเท็จนำสืบเท็จคดียาเสพติดเนี่ย ศาลออกหมายจับไปแล้วเนี่ยรีบออกคำสั่งทางคดีว่าจะฟ้องไม่ฟ้องอะไรต่างๆนะอีกคดีหนึ่งก็มาตรา 143 เป็นคนกลางเรียกรับสินบนเนี่ย คลิปเสียงอะไรต่างๆมันมีพยานหลักฐานพอสมควรเนี่ยก็ลองดูนะครับ ส่วนทนายความคนนี้จะรอดหรือไม่รอดไงก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็คือในรอบปี 2563 ก็มีเรื่องเนี่ยฮะอาชีพผมเนี่ย นะ อาชีพผมเนี่ยมันมี 70,000 คนก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีทนายความที่ไม่ดีก็มีเยอะ คนดีก็เยอะ นะ เป็นทนายความที่ดีนะครับต้องไม่รับจ้างวิ่งเต้นล้มคดีไม่ว่าใครทั้งนั้นนี่ผมพูดลอยๆไป ต้องไม่รับจ้างวิ่งเต้นล้มคดีถึงแม้มันจะได้เงินดี ได้เอาเงินไปซื้อบ้านให้ลูกให้เมีย นะเอาเงินไปซื้อรถขี่ราคาแพงๆมีเงินในบัญชีให้ลูกให้เมีย นะครับเอาเงินไปทำธุรกิจอะไรต่างๆได้ แต่เงินนะครับไม่ว่าทนายความคนไหนเนี่ยผมพูดกว้างๆนะคุณได้เงินสกปรก นะปลอมเอกสารในคดียาเสพติดหรือวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ยผมพูดกว้างๆนะสำหรับทนายความรุ่นใหม่ๆทั้งหลายเนี่ยคุณได้เงินเร็ว นะมีรถขี่มีบ้านหลายหลัง มีทรัพย์สินเงินทองให้ลูกเมีย นะครับใส่เสื้อผ้าราคาแพงใช้ชีวิตหรูหราแต่สุดท้ายนะครับ เงินสกปรกมันจะย้อนกลับมาหาคุณ ชื่อเสียงป่นปี้ ให้คุณดีเด่นดังแค่ไหนสุดท้ายนะสังคมพอเขารู้แล้วว่าคุณเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จบ นะครับ นะเป็นทนายความไม่ใช่ทำผิดเสียเองเป็นตำรวจก็ไม่ใช่ทำผิดเสียเองเป็นอัยการทำผิดเสียเองก็อย่า อันนี้ก็ฝากไว้ นะในรอบปี นอกจากนั้นก็มีคดีอะไรนะครับ คดีปล้นร้านทอง นะครับปล้นร้านทองอันนั้นตำรวจก็เก่งนะสามารถจับได้ไม่มีหลักฐานเลยสมัยพี่แป๊ะเป็นผบ.ตร.นี่ชื่นชม นะครับคดีลาลาเบลก็เหมือนกันครับอันนั้นทนายความถูกดำเนินคดีเหมือนกันครับ ติดคุกเหมือนกันทนายความ นะทนายความคนหนึ่งก็ไปร่วมในคดีลาลาเบลอันนั้นก็ติดคุก แต่นั้นเป็นทนายความเด็กๆก็อาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการ นะติดคุกในศาลชั้นต้นก็สู้คดีในชั้นอุทธรณ์ไม่นั่นก็ทนายความเหมือนกัน นะครับ นะก็เนี่ยนะก็เป็นคดีดังคดีลาลาเบล แล้วก็มีคดีน้องหญิงตกรถเทรลเลอร์ นะศาลอุทธรณ์ก็จำคุก นะจำเลยที่เป็นคนขับรถเทรลเลอร์นะฮะจำคุกตลอดชีวิตหรือยังไงอ่ะหรือกี่ปีผมจำไม่ได้ก็ศาลอุทธรณ์ก็กลับจำคุก นะครับก็ไม่พ้นเงื้อมือกฎหมายไม่พ้นกฎแห่งกรรม สุดท้ายก็ต้องรับเวรรับกรรมไปอันนั้นคดีน้องหญิงตกรถเทรลเลอร์ นะแล้วก็มีอะไรไอหีบเหล็ก นะครับที่ว่านะ ฆ่าข่มขืนอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ศาลตัดสินจำคุกไปอีกก็ไม่รอด นะไม่รอดเหมือนกัน นะครับนะครับนะ หนีกฎหมายได้แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้นะครับ แล้วก็มีคดีอะไรในรอบปีก็มีหลายเรื่องนะครับพี่น้อง นะครับลอง ว่ามานะครับในรอบปีนี้ก็มีคดีดังๆเยอะเดี๋ยวผมก็พยายามจะเอามา เล่าให้พี่น้องฟังนะครับ